นี่เป็น แบบฝึกหัด ที่ 5 ของบทที่ 4 ครับ ตัวนี้ก็จะเขียนได้หลายแบบ คือ 1 เราจะสร้าง point ก่อน เพื่อจะลาก หรือจะไม่สร้าง point ก็ได้ครับ ถ้าสร้าง point ก็คือเนี่ยครับ กำหนด point ขึ้นมาก่อน แล้วก็สร้าง แบบนี้นะครับ 100 ใส่ค่าเป็น 100 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น 50 นะครับ แล้วก็ สร้าง โดยใช้ Arc นะครับ นี่ผมใช้เป็น 3D point ว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะง่ายครับ คลิกที่จุด origin นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วคลิกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปรับเนี่ยเลื่อนเมาส์ขึ้นบนลงล่างเนี่ยมันก็จะ ปรับส่วนโค้งนะครับ แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้จะให้ค่าเป็น R เป็น 50 ครับ แล้วก็ ใช้ 3D Point Arc เหมือนเดิมครับ คลิกจุดนี้ กับจุดนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ให้ ประมาณรูปนะครับ เลื่อนให้ได้ประมาณรูปนะครับ แล้วก็นี่เป็น Smart Dimension จากนี้มานี่นะครับ นี่ให้ 80 นะครับ แล้วก็ Add Relation นะครับ สองเส้นนี้ครับ ให้เป็น Tangent นะครับ แล้วก็ สร้าง 3D Arc เหมือนเดิมนะครับ จากจุด Origin นะครับ ขึ้นมาประมาณนี้ ให้อยู่ประมาณ เส้นนี้ แล้วก็ปรับมุมให้ได้ประมาณนี้ อีกเส้นหนึ่งก็ จากจุดนี้ครับมาหาจุด ที่ทำ point ไว้นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นบนให้ได้ R ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ R ไปเป็นตัวนี้จะเป็น 60 นะครับ แล้วก็ add relation นะครับ คลิกถูกก่อนนะครับ แล้ว add relation ครับ เส้นนี้กับเส้นนี้เป็น tangent นะครับ แล้วคลิก ข้างนะครับ แล้วก็ add relation อีกรอบหนึ่ง เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ เป็น horizontal ครับ แล้วก็ add relation นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ให้ได้เป็นตัวนี้ต้องเท่ากันนะครับ สองเส้นนี้ ครับ เรา add relation ครับสองเส้นนี้ครับเส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ให้ขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะโอเคนะ ก็เซฟได้ และอีกรูปหนึ่งครับ อีกแบบหนึ่งก็คือไม่สร้าง point ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่สร้าง point ผมก็สร้างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือต้องเล็งเอาประมาณนี้ครับ แล้วผมสร้างเส้น โค้งมาครับ สร้างเส้นต่อ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ ให้กะเอานะ แล้วใส่ตรงนี้เป็น 50 นะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ 80 นะครับ เราจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ นี่ 100 นะครับ จะจากจุดนี้มาหาตัว origin นะครับ อันนี้ 50 เราคลิกถูนะและ add relation 2 เส้นนี้ครับ อย่าลืม เป็น tangent นะครับ แล้วผมก็สร้าง Arc อีกเส้นหนึ่งครับ นี่ครับให้เส้นมันเป็นเส้นปะให้ตรงๆกันนะครับ แล้วก็ปรับมุม ให้ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้ตามรูปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็สร้างต่อ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ เลื่อนออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น รัศมีเป็น 60 นะครับ แล้วผมก็ add relation นะครับ point นี้กับ point นี้นะครับ ให้เป็น horizontal เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ add relation เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ให้ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดรัศมีเท่ากันนะครับ เส้นนี้คือเส้นนี้เส้นนี้นะครับ ให้เท่ากันนะครับ ตอนนี้เส้นนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับ คือบางทีเราต้องดูว่าตัวไหน relation ไม่ได้ ตัวนี้คือสองเส้นนี้ยังไม่ได้เป็น ให้เป็น tangent นะครับ มันก็เลยไม่ได้ ก็จบครับ